สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะที่ Perfectcar เต็นท์รถมือสองของเราที่ คัดสรรหารถดีๆ รถสวยๆ มาให้คุณได้ดูกันทุกวันนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะขออนุญาตเอาตัวกระบะ cab นะคะ เป็น open cab ของค่าย Toyota นั่นเองนะคะ เป็น Toyota Revo รถเป็นปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 รุ่น J นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ตัวด้านหน้าของเขากระจังหน้าออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูดุดันแล้วก็สวยงามนะคะคันนี้เป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบ multi-reflector นะคะ รุ่นนี้นะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ยังมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็เสริมความมีมิติของไฟตัดหมอกโดยการครอบดำแล้วก็โครเมียมมาให้ด้วยนะคะทำให้ตัวหน้ารถ ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ดูลงตัวนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาไล่ดูสภาพโดยรวมด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะแม็กเป็นแม็กมาจากโรงงานนะ เดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตเช็คให้ว่าแม็กขอบเท่าไหร่นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มาดูในส่วนของตัวกระจกมองข้างของเขาค่ะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นสีโครเมียมตัดสีดำด้านล่างมาให้เป็น two-tone แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้มี อะคริลิก รุ่น Hilux มาให้นะคะ เป็น Hilux Revo นั่นเองนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีโครเมียม มีตัวกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นของ Revo เลยนะ แล้วก็ตัวนี้บันไดข้างค่ะ เป็นสีดำออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ขึ้นลงได้สะดวกค่ะสำหรับรุ่นนี้ กระบะ liner มีมาให้พร้อมแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ไปใช้งานคือไม่ต้องไปติดตั้งอะไรแล้ว ตัวนี้เขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็น Prerunner นะ เป็นกระบะยกสูงนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ มาดูด้านท้ายไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายมาก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวค่ะ ดูโฉบเฉี่ยวนะ ด้านท้ายเนี่ยดูสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์ Revo ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นอะคริลิกมาให้นะ มันจะเสริมในเรื่องของการมีมิติในด้านท้ายรถนั่นเอง ตัวมือเปิดกระบะท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมใช้งานได้สะดวกมากๆ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงกระบะท้ายมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้บันไดขึ้นลงสะดวกนะกันชนท้ายของเขาเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารนะคะ ว่าเขาจะให้ลูกเล่นแล้วก็สมรรถนะในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเขาจะให้อะไรมาบ้างค่ะ ขึ้นมาภายในห้องโดยสารของเขานะคะ ตัวนี้จะคุมโทนมาให้เป็นสีดำออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตนะคะสำหรับรถกระบะคันนี้ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหน้า ตัวนี้จะระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ให้ความรู้สึกเวลาที่เรานั่งเนี่ยสัมผัสดูนุ่มนะคะ แล้วก็สบายนั่งสบายมากสำหรับเบาะของเขา ตัวด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังเสริมมาให้สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ดูกว้างขวางนะคะสำหรับผู้โดยสารสามารถนั่งได้สบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ สภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่มากพี่ เพราะว่ารถมันเป็นปี 2019 นะสำหรับคันนี้ ตัวหน้าจอวิทยุของเขารองรับในส่วนของ AM FM USB AUX นะคะสำหรับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยมีปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกให้นะคะ ตัวเกียร์ค่ะ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 6 สปีดนะคะ นอกจากนั้นเขายังให้ในส่วนของตัวปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้ด้วย ตัวนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆคันเร่งไฟฟ้า ถ้าใครชอบความแรงนี่กด Power ได้เลยนะคะ พวงมาลัยค่ะ ถัดมา ปรับได้ถึง 4 ตำแหน่งเลยนะคะ ขึ้นลงเข้าออก แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็เป็นแบบยุบตัวได้ค่ะ ลดแรงกระแทกเวลาที่เกิดอุบัติเหตุนั่นเองสำหรับคันนี้นะคะ ระบบเปิดปิดไฟหน้ามีมาให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบปัดน้ำฝนก็สามารถตั้งได้นะจ๊ะสำหรับคันนี้ แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้าค่ะ รุ่นนี้ มาดูในส่วนของตัวระบบล็อกของเขาค่ะ ตัวนี้ จะเป็นระบบ central lock นะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกของเขาก็ยังขึ้นลงแบบไฟฟ้าแบบสัมผัสเดียวนะคะ เฉพาะฝั่งคนขับนะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวปรับองศาต่างๆ ก็ใช้ระบบไฟฟ้าเช่นกันค่ะ ตัวนี้ ช่องจุดบุหรี่ไฟฟ้ามีให้มาทั้งหมด 2 ช่องนะคะ แล้วก็ระบบแอร์ค่ะ มีปุ่มปรับอุณหภูมิแรงลมได้นะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวไล่ฝ้าให้ มีส่วนตัว ระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถมาให้ค่ะสำหรับคันนี้ ตัวนี้นะคะเป็นช่องเก็บของแต่ยังไม่ใช่ cool box นะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวนี้เขาน่าจะ มีฟังก์ชันให้ไปเสริมเติมได้นะคะสำหรับคันนี้ ตัวช่องเก็บของ มีตัวล็อกกุญแจให้นะคะ สภาพโดยรวมห้องโดยสารนี่ใหม่มากๆเลย กระจกตัดลดแสงได้นะคะ แต่ยังเป็นแมนนวลอยู่สำหรับคันนี้ ม่านบังแดดมีมาให้ค่ะ แล้วมีกระจกฝั่งผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ แต่ฝั่งคนขับยังไม่มีมาให้ ก็งงเหมือนกันไม่ให้มาทั้งสองอัน อ่ะสภาพโดยรวมเบียร์สำรวจให้แล้วค่ะ คันนี้ค่อนข้างที่จะ perfect มากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ เลขไมล์คันนี้น้อยมากแค่ 50,000 เอง ใครได้ไปนี่สภาพไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะ เบียร์บอกเลย อ่ะ ตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะดีนะ เข็มขัดนิรภัยดึงกลับเองได้แบบผ่อนแรงนะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวนี้มีระบบเบรก ABS แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกใส่เข้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างว่าห้องเครื่องตัวนี้สภาพจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าภายนอกภายในนี่ใหม่มากค่ะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องค่ะ โอเคค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง สภาพโดยรวมห้องเครื่องบอกได้เลยว่าคันนี้นี่ perfect มากๆค่ะสำหรับใครที่ได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตให้ดูในส่วนของตัวน็อตกันก่อนนะคะ ตัวน็อต สภาพยังเดิมๆอยู่นะจ๊ะ แล้วก็สีไม่ถลอกเหลี่ยมน็อตยังไม่ลบนะคะสำหรับตัวนี้ไม่เคยโดนถอดฝากระโปรงมาอย่างแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวคานหน้าค่ะ คานหน้ายังเดิมๆทุกจุดนะ เป็นคานเดิมมาจากโรงงานนะคะ สภาพตัวครอบห้องเครื่องค่ะ ตัวฝาครอบห้องเครื่องก็ยังสมบูรณ์แบบทุกอย่าง น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ท่ออินเตอร์ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ยังนิ่มๆอยู่เลย แล้วก็ที่สำคัญตัว mark สีนะคะ ยังอยู่นะจากโรงงานสติกเกอร์มอกแผ่นเพจอยู่ครบค่ะ ฉนวนกันความร้อนด้านบนก็ยังสมบูรณ์แบบไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าชำรุดใดๆนะคะสำหรับคันนี้ ดูแล้ว confirm ได้ว่าไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอน เพราะว่าที่ Perfectcar ของเราการันตีในเรื่องนี้นะคะ วันรับรถเรามีในส่วนของตัวสคบคุ้มครองให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ใบ warranty ด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวราคาคันนี้กันบ้างค่ะว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากที่เราได้ดูสภาพภายนอกภายในโดยรวมแล้วเนี่ยรถคันนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆรถใหม่ไมล์น้อยนะคะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกรอบหนึ่งรถเป็นปี 2019 เป็นรุ่น 2.4J นะคะสำหรับคันนี้เป็น Prerunner นะกระบะแคบยกสูงนั่นเอง ราคาอยู่แค่ 517,000 บาทสำหรับคันนี้ ถ้าใครอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมเราก็ยังมีให้นะคะสำหรับวันนี้เรามีในส่วนของตัวโปรโมชั่น top up เพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะคะ สูงสุดเปิดจองได้ถึง 30,000 บาทเลยสำหรับคันนี้ และที่สำคัญสำหรับลูกค้าต่างจังหวัด เรามีในส่วนของโปรโมชั่นออนไลน์ให้นะคะ จองเท่าไหร่รับคืน 10 เท่าเลย สูงสุดเราให้คุณจองได้ถึง 3,000 บาท คุณรับทันที 30,000 บาทส่วนลดจากเรานะคะ ใครที่อยากจะเดินทางมาดูรถ ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาน 87 นะคะ หรือว่าจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่าง ติดต่อทีมงานได้เลยสำหรับวันนี้โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นที่ 100 บาทนะคะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะคะ ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วย 1 ปีเต็มๆ และที่สำคัญวันรับรถเรามีบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ 29 รายการให้ด้วยค่ะ รับประกันสูงสุดถึง 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรเราก็มีให้ อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปเราอยู่ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดในส่วนของตัวรถสวยๆ ที่เรานำมาอัปเดตให้ดูทุกวัน วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ